โอ้โห โคตรนี่เลยนะนี่ อันนี้จะเป็นสีใหม่นะครับนี่ดูลายเฟรมผมหยิบตัวเกี้ยงที่สะอาดตาที่สุดมาแล้วนะเขายังมีความมั่วอยู่เลยเห็นไหม ดูลายเกณฑ์ของขวางเขานะครับโคตรโหดเลยอันนี้จะเป็น สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ Most M-ak all solid koa นะครับใช้เป็นไม้ koa แท้ๆทั้งตัวเป็นสีใหม่ที่ทำออกมาล็อตนี้นะครับ ผมสั่งเผื่อมาไว้ให้ก็อันนี้จะเป็นทรง GA เคลือบด้านนะครับเคลือบซาติน ก็ลื่นๆมือใครที่ชอบซาตินก็เหมาะอยู่นะครับนี่อันนี้ตัวสะอาดสุดแล้วที่ผมหยิบมานะฮะนี่ ดูนะนี่โอ้โหมันไง นี่ มี armrest ปกติตัวนี้จะอยู่ที่ 14,300 นะครับแล้วก็มีเคสให้ด้วยมี hard พร้อม hard case นะครับอันนี้เป็นโป่งธรรมดาก็ยังแหมผมลืมหยิบโปรใหม่แกลืมหยิบ EQ ใหม่แกผมโคตรนำเสนอเลยเพราะว่า ติดตั้งไปเจาะแค่ก้นเองเป็น EQ RR back LR back นะครับ VTC เจาะแค่ก้นเองโหซาวโคตรแน่นเลย แล้วมันดีไงมันไม่ต้องเจาะ body นะครับ โอเคก็ <coughs> มันมีผมมีหลายทรงมันรอบนี้ผมสั่งมาหลายทรงนะครับอยากให้มันมีหลากหลายแล้วก็อยากจะขายชิวๆเดี๋ยวผมค่อย ทยอยแล้วกันแต่ถ้าใครรอไม่ไหวรอฟังไม่ไหวก็หน้าร้านเลยผมเอาลงไว้ให้หมดแล้วหลายแบบด้วยนะครับไปเลือกกันเอาเองเลือกได้ด้วยนะ นี่ โอ้โหโคตรจัดเลยอันนี้pickguard จริงๆมันไม่ได้แปะนะผมแปะให้เห็นภาพเฉยๆเอามาแปะไว้เฉยๆ ดูลายขวางมัน โอ้โห อุ้ย เนี่ย โคตรชอบเลยอะเป็นริ้วอย่างเงี้ยส่วนตัวผมนะ ผมจะไม่ค่อยชอบลายขาวๆอย่างนี้เท่าไหร่นะครับเนี่ย แต่ผมชอบริ้วขวางมากกว่าผมชอบเกณฑ์ของขวางมากกว่า อันนี้ของผมนะผมจะเก็บไว้เล่นเองไม่ให้หรอกไม่ขายหรอกอันเนี้ย ตัวเนี้ยตัวนี้นะแต่ว่า OM เงาก็มียังไงผมก็ต้องมีเก็บไว้ตัวหนึ่งเก็บไว้นะเก็บไว้เพราะว่าผมไม่รู้ว่าผมจะได้ทำอีกไหม เพราะว่า โอ้เล่าให้ฟังแล้วนี่หว่า มันโคอะมันต้องผลิตเยอะแล้วทีเนี้ยพอเวลาของลงไม่มีที่เลยผมลงอะไรไม่ได้เลยทีเนี้ยเพราะว่ามันเป็นเคสด้วยนะครับมันเป็น ยังไม่แน่ใจนะครับก็เดี๋ยวต้องดูก่อนดูอาจจะดูปีหน้าเดี๋ยวหาโกดังก่อน ดู แน่นแน่นปักเลย อันนี้สายเดิมโรงงานเขาให้เล็กไปหน่อยนะแต่ว่าผมจะมีแถมสายเคลือบกันสนิมมาให้ชุดหนึ่งด้วยแล้วก็มันเป็นเบอร์12เป็นเบอร์ที่แนะนำก็ลองดูก่อนถ้าใครที่ชอบนิ่มๆโอ้ยเสียงไม่ต้องการหนาขึ้นแล้วอันนี้ก็หนาพอแล้วก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรแต่ว่าถ้าเกิดชอบความหนาขึ้นก็ใส่12ที่ผมแถมไปให้ นี่ก็หนาแล้วนะ ดูดิ ตั้งสายก่อน ยังไม่ได้ตั้งสายดีเลย สักครู่ <coughs> โอเคไม่ต้องตั้งแล้วพอแล้วแหละเนาะเดี๋ยวผมต้องมันมีหลายทรงเดี๋ยวผมทยอยเล่นให้ฟัง โอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน ตัวนี้เป็น GA เคลือบด้านนะครับสีใหม่เป็นสี Sunburst นะก็ใครที่แบบพี่ถ่ายให้ผมดูสักตัว2ตัวสิ 2-3 ตัวสิได้อยู่นะครับเพราะว่า <coughs> บางทรงนะถ้าเป็น GA รู้สึกว่า จะหมดแล้วหรือเปล่าผมไม่เห็นแล้วอ่ะเพราะว่า GA ผมสั่งมาลืมน่าจะเกินยอดมาน้อยนะครับไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องดูก่อน GA หมายถึงเงานะหมายถึงเงาแต่ด้านอ่ะผมสั่งเผื่อไว้เพราะว่า จริงๆด้านผมจะไม่ได้ทำแต่ว่าผมทำแค่ตามจองแต่ว่าผมก็สั่งเบิ้ลมานิดหน่อยนะตัวด้าน โคตรสวยเลยโอเคเดี๋ยวผมจะทยอยเล่นให้ฟังใหม่นะ โอ้ ใครชอบเสียง sound ประมาณนี้อย่าพลาดเลยนะครับมันต้องเป็นไม้นี้นี่ขนาดมันยังเป็นไม้ใหม่นะต้องเล่นเขาไปสักพักให้ไม้เล่นแบบหนักๆไปเลยให้ไม้เขามีความสั่นสะเทือนให้เขามวลไม้เขาเริ่มหลวมไปเรื่อยๆเขาก็จะออกไปกว่านี้อีกนะนี่ยังเป็นไม้ใหม่ เห็นไหม ยังไม่หยุดกล้องเลยมันเหมือนผสม harmonic ด้วยนะครับ โอเคไปแล้วเดี๋ยวยังไงสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้แล้วผมลงไว้ทุกแพลตฟอร์มแล้วตอนนี้